อันนี้ผ่านไป 15 วันนะครับ เรามาดู กิ่งของเรานะครับว่ายังเขียวสดอยู่ไหมนะครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม คือตอนนี้กิ่งของเราก็ยังเขียวอยู่นะครับนี่ครับดูตรงนี้ กิ่งพันธุ์ของเราเขียวอยู่ก็แสดงว่า ตอนนี้ไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราได้สั่ง กิ่งพันธุ์อะโวคาโดนะครับ จากร้านค้าออนไลน์ มาจำนวน 2 กิ่งนะครับ2สายพันธุ์ เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็มีห่อพลาสติก ชั้นแรกนะครับแล้วก็ห่อใบตอง อยู่หลายชั้นเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็น สายพันธุ์ของเวียดนามนะครับทั้ง2กิ่ง อันนี้สายพันธุ์ A034 นะครับ ก็ลูกจะออกยาวๆนะครับ ของเวียดนามเขาแต่ผมดูด้านล่างแล้วนะครับของกิ่งนะครับ เป็นดำเป็นเชื้อราแบบนี้เลยนะครับน่าจะเก็บ ตัดยอดมา เป็นอาทิตย์ละมั้งเนี่ยครับ อีกอันหนึ่งเป็นพันธุ์ ถำปิกนะครับถำบิก อันนี้ก็เช่นกันนะครับแต่อันนี้จะยอดใหญ่หน่อย ก็ยอดจะออก เป็นดำๆแบบนี้นะครับ คือไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะครับ นี่ครับลักษณะโดยรวมนะครับของกิ่งพันธุ์ที่เราสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสียบข้างนะครับ ต้นอะโวคาโดของเราต้นเล็ก เรามี2ต้นนะครับ เรามาที่ต้นเล็กก่อนนะครับต้นนี้เลยนะครับ อายุ 6-7 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ ก็สูงประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ต้นนี้ยังไม่ติดลูกยังไม่ติดดอกนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสียบข้างกันต้นนี้นะครับ ขนาดต้นก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ได้ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยววัดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ประมาณ 2 คืบนะครับ ก็จะทำการเสียบบริเวณนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ทำความสะอาด มีดนะครับ และมือนะครับ ด้วย แอลกอฮอล์ ล้างมือ 70% นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราเชื้อโรคนะครับ แบคทีเรีย วันนี้เราจะใช้กิ่ง อะโวคาโดเวียดนาม A034 นะครับ กิ่งนี้เลยนะครับ ลักษณะกิ่งก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ค่อนข้างเหี่ยวเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ก็ทำการทาบนะครับ ดูว่า จะประมาณไหนนะครับ ต่อมาก็ใช้มีดคมๆหน่อยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้ที่เปลือก ของอะโวคาโดนะครับ และ ลองนำกิ่งมาทาบดูนะครับ เราจะกรีดเป็นรูปตัวทีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการกรีดลง แนวตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็น ร่องนะครับ ให้พอดีกับกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ ทำให้พอดี เท่าไหร่ก็ จะมีโอกาสแนบสนิทกับกิ่ง พันธุ์เรา ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอกาสติดมันก็จะมีมากนะครับ หลักการเสียบกิ่งพันธุ์นะครับ จะเป็น อะโวคาโดหรือจะเป็นพืชชนิดอื่นนะครับ ก็คือต้องให้สะอาดนะครับ บาดแผลต้องสะอาด แล้วก็มีการแนบสนิทนะครับ แล้วก็แห้งนะครับ แบบนี้ติดแน่นอนนะครับ ก็ผมจะปาดเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเปลือกออกมานะครับ แล้วก็ แต่งแผลนิดนึงนะครับ ดึงแผลออกมาแบบนี้นะครับ ก็นำเศษ เปลือก ออกไปนะครับ ให้แผลสะอาด ต่อมามาที่กิ่งพันธุ์ อะโวคาโดเวียดนาม A034 ของเรานะครับ เราก็มากะนะครับว่า จะ ปาดกิ่งพันธุ์ใน แบบไหนนะครับ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เลือกส่วนที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ปาดเป็นปากฉลามแบบนี้นะครับ เป็นเฉียงแบบนี้ ขนาดบาดแผลความยาวของบาดแผลก็ให้เท่าๆกับ รอยที่เราผ่าที่ต้นตอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มาก็เสียบลงไปเลยนะครับ ถ้ามีส่วนตาติดก็ตัดทิ้งแบบนี้นะครับ เพื่อให้เกิดความเรียบแนบสนิทมากที่สุดนะครับ ลองกดดูว่าแนบสนิทหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่แนบสนิท มี ช่วงไหนที่เผยอก็ ปาดใหม่นะครับ ปาดกิ่งพันธุ์ของเราใหม่แบบนี้นะครับ ให้เกิดความเฉียง และเรียบมากที่สุดนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ทำใจเย็นๆครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์เรามีน้อย ก็งัดเปลือกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลองกดดูนะครับ ว่าแนบสนิทไหม ถ้าแนบสนิทเรียบร้อยแล้วก็ใช้เป็นเทปพันกิ่งนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เทปพันกิ่ง ค่อนข้าง ม้วน เล็กไปนะครับ ขนาดความ กว้าง น้อยไป ถ้าใช้ความกว้างเยอะๆหน่อยก็ จะพันได้ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นในที่นี้ก็คือจะพันได้กินเนื้อที่ ได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พันได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ตอนแรกขั้นแรกก็พันบริเวณด้านล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ พอถึงบริเวณ รอยที่เราต่อทาบกิ่งตรงนี้นะครับ ก็ให้ดึงให้แรงๆหน่อยนะครับ ดึงให้หนักแน่นหน่อยเลยนะครับ เพื่อให้กิ่งเราแนบสนิทที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้มือกดช่วยด้วยนะครับ ก็ค่อยๆทำครับ ระมัดระวังครับ เราก็เน้นให้เกิดความแน่นที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้ หรือใครจะใช้เป็นเชือกฟางมัดช่วยก็ได้นะครับ เราค่อยพันทับอีกทีหนึ่ง แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ครับ ก็พันไปก็จับดูนะครับ บริเวณ เอามือกดดูนะครับ บริเวณแผลว่ามีความแนบสนิทแน่นขนาดไหนนะครับ เอามือเช็คดูเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็พันไล่ขึ้นไปนะครับ จากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เวลามีฝนตก น้ำจะได้ไม่ไหลเข้าบาดแผลนะครับ ก็พันขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ด้านบนก็พันขึ้นให้เหนือแผลสัก 1-2 เซนนะครับ เพื่อให้ มั่นใจว่า ไม่มีช่องว่างให้น้ำ ซึมผ่านเข้ามานะครับ ช่วงนี้เราทำในช่วง ต้นฝนนะครับ และตอนนี้ก็มีฝนอยู่บ้างนะครับ ก็พันประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับ ว่ามีความแน่นหนาขนาดไหนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับ ที่ เขาห่อใช้ส่งของนะครับ พัน ด้านบนอีกทีนึงนะครับ และใช้ เทปพันกิ่งเราพัน ด้านบนไว้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันน้ำฝนนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงต้นฝนนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผ่านไป 15 วันนะครับ เรามาดู กิ่งของเรานะครับ ว่ายังเขียวสดอยู่ไหมนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม คือตอนนี้กิ่งของเราก็ยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ กิ่งพันธุ์ของเราเขียวอยู่ ก็แสดงว่า ตอนนี้ไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการแตกตานะครับ ผมก็จะมัดพันไว้แบบนี้นะครับหุ้มไว้นะครับ รอการแตกตาก่อนนะครับ และจะทำการตัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อกระตุ้นการแตกยอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัดเลยนะครับ ตัดหมดเลยนะครับ กิ่ง หลักๆก็จะมี2กิ่งแบบนี้นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วก็ให้ทาปูนแดงแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราเข้าที่แผลนะครับ มาดูลักษณะบาดแผลที่เราตัดนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้ถุงพลาสติกนะครับ คลุมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะป้องกันน้ำฝนได้ 100% นะครับ ขณะทำอยู่ตอนนี้ก็มีฝนโปรยปลายมานะครับ อันนี้เรามาดูผ่านไป1เดือนนะครับ เรามาดูกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมก็ใช้ถังครอบไว้ โดยเอาพลาสติกออกไปแล้วนะครับ มาดูกิ่งพันธุ์เรานะครับ อันนี้ก็เริ่มมีตาแตกขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เล็กๆแล้ว ก็ระยะเวลาประมาณ1เดือนแบบนี้นะครับ ก็สามารถตัดต้นตอของแม่ทิ้งได้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยแบบนี้ เพื่อไม่ให้เขาส่งอาหารขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้เขาส่งอาหารเลี้ยงที่ยอดใหม่ของเรานะครับ เทปพันกิ่งเราด้านล่างที่อยู่ระหว่างรอยแผลที่ทาบไว้นะครับ ก็ยังไม่ต้องแกะนะครับ ให้เหลือไว้แบบนี้เพื่อป้องกันกิ่งเขา หักนะครับ เดี๋ยวรอ ให้กิ่งเริ่มแตกขึ้นมา มีใบแตกขึ้นมาเยอะๆ อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปักไม้นะครับ เพื่อมัดยอดไว้นะครับ เพื่อป้องกันลม ป้องกัน การหักนะครับ อันนี้ก็กำลังทาปูนแดงนะครับ ป้องกัน เชื้อโรคเชื้อรานะครับ ที่บาดแผลที่เราตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะเวลาในการทาบกิ่งทั้งหมดใช้เวลา 1 เดือนนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นแตกเป็นยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เขาแตกเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะ เทปพันกิ่งออกนะครับ และใช้ไม้ปักฝั่งตรงข้ามนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ทำการมัด ยอดนะครับ ประคองไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาหักนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้อะโวคาโดพันธุ์ A034 บนตอพื้นเมืองต้นนี้แล้วนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ